นำทำนี่แหละไม่เยู่ที่อื่นดอกกายกับใจนี่เขาก็สมมุติออกไปเป็นร้อยแปดพันประการยังเรียกว่าสมุทยัยมาใกล้มาหาสมุทรแล้วพวกเราไม่รู้จักสมุทสมุทไทยนี่ลากสับเดิมมาจากสมุทรนะ สมุินี่มันมากมา,กายกายกองทะเลมหาสมุรนี่สมมุติทั้งหลายก็เทมาือนกับน้ำทะเลมหาสมุดมากมา,กายกายกองประมาณไม่ได้นับไม่ได้ในโลกนี้ก็สมมุติเรียกกันมาใช้โมดเรายังไปหลงสมมุติว่าเป็นของจริง เขาเรียกว่าคนปัญญาอ,อ่อนคนโง่ก็อันเดียวกันนะั่นนะอวิชชานั่นนะหลงว่าสมมุติเป็นของจริงนะมันไม่จริงทักอย่างสมมุตินี่มันมากมกายไก่กองเหมือนน้ำทะเลมหาสมุทรท่านก็เรียกว่าเรียกว่าสมมุติสมุิไทยไทยแปลว่าใจ ใจเราเนี่แหละไปตั้งสมมุติขึ้นมามองอยู่นี่เป็นสมมุติมอดนาฬิกาก็สมสมุติรูปผาาก็สมมุติอะไรก็สมมติมันมากมายจึงเรียกว่าเหมือนกับมหาสมุติพระองค์จึงเรียกว่าสมมุติคำว่าลากศัพท์ว่าสมมุติมาจากมีเองในกายของเราเนี่ยสมมุติได้แปดหมื่นสี่พันนั่นต้นไม้พวกเขาโลกา สัตว์สวาสิงเสียงนกร้องพวกนี้ก็สมมุติหมดนับไม่บาดไม่ไหวเหมือนน้ำทะเลมหาสมุทรพระองค์จึงตั้งสมมุติสมุรไทยนั่นสมุรไทยคือสมุติโลกแห่งสมมุิในโลกนี้มีแต่ของสมมุิหมดนี่ต้นไม้ก็สมมุิพระก็สมมุิแม่ชีแม่พระอมก็สมุิหมดจึงเรียกว่า มันมากมา,กายไกลกองทึงเรียกว่าสมุทรไทยพอเข้าใจไหมละ่ะจบไม่เป็นนะนี่กับประตูนี่กับหน้าต่างนี่กับเพดานสมมุติไปหมดคนก็เหมือนกันมีหูนี่ตามีผมผลเนี่บสมมุติไปหมดมากมา,กายไกลกองเหมือนกับน้ำทะเลมหาสมุทรพระองค์จึงตั้งว่าสมุทรไทยนี่ ตั้งแต่กายแล้วนี่ก็มากายกับใจนี่ก็มาสมมุติว่าขันห้าแล้วสมมติว่าขันห้ากายกับใจก็มาสมมติว่าสัตว์ว่าคนว่าเราว่าเขาสมมุตินี่เนี่ยเขาใจสมมติไหมสมมติไปตั้งชื่อบัญญัติบัญญัติชื่อสมมุติขึ้นมาใช้ในสังคมมนุษย์เฉย ให้เข้าใจกันรู้จักกันเฉยๆแต่สมมุติไม่ใช่ของจริงบัญญัติตั้งชื่อขึ้นมาเรียดใช้ในสังคมของมนุษย์เฉยๆเะนั้นเราจึงมาหลงสมมุติเนี่ยนะกายกับใจก็สมมุตินะสมมติว่าขันห้าทับลงใส่กายกับใจอีกสมมติว่าสัตว์ว่าคนว่าเราว่าเขาทับลงใส่กายกับใจนี่ สมมติว่าหูว่าตาไว้แข้งว่าขาทับใส่นี่อีกสมมติว่าผมขนเล็บฟันทับใส่ลรงนี่อีกมากไหมลหละสมมติฮะฮะตับไตใส่พุงก็สมมติทับลงใส่นี่อไม่ไม่ไม่ไมพูดอยู่นี่ก็สมมุตินะอ่าทำพูดก็สมมุติขึ้นวจีสังขารสังขารปรุงแต่งขึ้นมาพูดให้เราฟังเฉยเฉก็สมมุติไทยเหมือนกันนะ ให้ภากันเข้าใจนี่นี่แหละเรามาหลงสมมุติมาถือเอาสมมติจึงไม่เห็นเวมุตรกับเขาที่จริงมันไม่มีมันเป็นธรรมชาติเท่านั้นในโลกนี้ไม่มีอะไรเลยหลงตาเห็นดังแต่เดินบัญญาทีแรกมันเป็นของไม่มีนั่งอยู่นี่ก็ไม่มีเนี่ยอนัตตาธาตุ อนัตตาธรรมธรรมที่ไม่มีเจ้าของต้นไม้ก็ไม่มีเจ้าของอย่าว่าต้นไม้วัดอโศนนั่นเนี่ยสมมุติไปเฉยๆนั่นเนี่ยกุติก็ไม่มีเจ้าของนะไปนอนัตตาธาตุอนัตตาธรรมมดอยู่เนี่ยไม่มีตัวตนสัตว์ตัวคนไม่มีอะไรจึงไปเห็นอนัตตาธาตุอนัตตาธรรมเหมือนกันหมด นอกนั้นก็สังขารมาประกอบกันเข้าปรุงแต่งเข้ากับขดินน้ำลมไฟอากาศวิญญาณเป็นคนดินน้ำลมไฟก็ปรุงแต่งขึ้นมาเป็นต้นไม้เท่านั้นอันนี้ก็เหล็กสังกะสีอะไรมาปรุงแต่งขึ้นมาก็เป็นกุฏิเท่านั้นไม่มีอะไรแค่นั้นให้เราเข้าใจสมมุติเป็นของจริงไหมล่ะ มีจริงไหมสมุดโอ้เรามีจริงไหมล่ะแหมเก่งแล้วขันห้ามีไหมล่ะแหมเหม่ละสมุดไทยได้แล้วน,ะนี่แหละเหตุเกิดแห่งทุกสมุดไทยคือเหตุเกิดแห่งทุกเพราะเราหลงหลงมาหลงยึดมัน่นถือมัน่นเอาสมมติว่าเป็นเราเป็นของของเราจริงๆ ท่านเรียกว่าสมุทัยเหตุเกิดแห่งทุกข์เมื่อตายเห็นลูกก็เอาเราเข้าไปบวกใส่ว่าเราเห็นเขาใจไหมล่ะใช่เราเห็นไหมล่ะฮะไม่ใชใอออ่ใครเห็นพูดพล่อยๆออกมาใครเห็นหูได้ยินเสียงเก๊กๆกกอย่างนี้ก็ใช่เราได้ยินไหมล่ะไม่ใช่เสียงคือลูกภายนอก มันดังขึ้นมาเนี่ยพระอ,องค์เรียกว่าลูกภายนอกมากระทบกับหูลูกภายในวิญญาณหูทำงานเกิดขึ้นก็เรียกว่าขันห้ากเกิดแล้วก็ดับอยู่เี้เองไม่มีอะไระธรรมชาติอิงอาศัยกันเกิดไม่ใช่เราได้ยินนะนธรรมชาติมันทำงานกระบวนการของขันหา้า เขาทำงานเฉยๆวิธีจิตจิตสวยอารมณ์ก็เรียกว่าเวทนาทนจิตจาอารมณ์ได้ก็เรียกว่าสัญญาอารมณ์สัญญาที่ร้องแกก้งหนึ่งคืออารมณ์สัญญานี่นไปผสมเข้ากับกจิตจิตจึงปรุงแต่งนึกคิดว่านกอะไรมันร้องเสียงนกอะไรเนะนี่ย่ใช่ไหมล่ะอะมันมาจยางไหนมันเป็นตัวยังไงสียังไงตัวเล็กตัวใหญ่นี่สังขารเขาใช่ไหมล่ะ สังขารจิตตัวสังขารจิตก็นึกคิดปรุงแต่งไปวิญญาณก็รับทราบวิญญาณขันเกิดแล้วก็ดับไม่ใช่วิญญาณแม่วิญญาณปฏิสนธิวิญญาณขันเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปวิญญาณตัวนี้จะพิจารณาอารมณ์ที่มันมากระทบพิจารณาอารมณ์ตัดสินอารมณ์แล้วก็เก็บอารมณ์ไว้ที่ใจ นานๆเขาอารมณ์นี้ก็ไปอยู่ที่ใจเราใจเรียกว่าธรรมะอารมณ์เรียกว่าลูกภายนอกใจเรียกว่าลูกภายในเรียกใส่กันสองอารมธรรมารมคืออารมณ์ที่เกิดจากใจนี้เองที่ใจเก็บไว้นานๆตาหูจมูกเลี้ยงกายกระทบเข้ามามันก็ไป สะสมไว้ที่ใจเรียกว่าธรรมะบวกอารมณ์ก็เรียกว่าธรรมารมณ์นั่งสมาธิไปก็อารมณ์เก่าเนี่ยไหลออกมาใช่ไหมล่ะมันจึงไม่สงบอยู่เนี่ยเราไม่รู้จักโอ้ไงให้หยุดคิดเราไปคิดคิดทำไมขันห้ามีไหมเรามีไหมเขามีไหม ใครเป็นคนคิดต้องถามเวลานั่งมีคนคิดไหมฮะไม่มีคนคิดสิ่งที่คิดไปคนนั่นคิดหาคนนั้นคนนี้เขามีไหมล่ะฮะไม่มีผู้รู้ว่าคิดมีไหมล่ะมโนปิญญาณรู้ว่าคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้มีไหมล่ะ,ะมันเป็นอนัตตาหมดนะสิ่งที่คิดไปถึงก็เป็นอนตัตตา อนัตตาหมดเขามาสมมุติตั้งชื่อขึ้นมาเฉยแล้วเราไปยึดว่าเป็นอันนั้นอันนี้เฉยๆคิดไปถึงอะไรก็เป็นอนัตตาหมดต้องเข้าใจอย่างนี้ผู้มาภาวนาแล้วผู้คิดอยู่นี่เป็นอันตตาหรือเป็นอนตัตตาเะก็เป็นอนัตตาวิญญาณที่รู้ว่าคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้เป็นวิญญาณอนัอนตตาตีใช่ไหมละ่ะมีตัวมีตนไม่วิญญาณ สามอันบวกกันเรียกว่าผัสสะเท่านี้ขันห้าเกิดพบหนึ่งล้วนถ้าปุตุชนก็หลงว่ามีเราอยู่ในผัสสะตัวเราคืออวิชชาคือตัวเราเองยิงไปปรุงแต่งผัสสะให้เกิดเป็นเวทนาสุขเวนาทุกขเวนาอาทุกขมะสุขเวนาเกิดอย่างใดอย่างหนึ่งพระองค์จึงให้ละ สุขเวทนาเกิดกาะลาขะลาขะนุใสตามนอนในใจเราลาคาก็คือความยินดีความโลภเกิดนี่ความโลภเกิดตามนอนในใจทุกขเวทนาเกิดก็ปฏิคานุสัสความไม่ยินดีพอใจโกรธตามนอนเร้่อนี้แต่ทุกคมว่าสุขเวทนาเกิดก็อวิชชาหลงว่าคันหาไม่จริงหลงว่าเรามีหลงบาเขามี หลงว่าสิ่งต่างๆมีตามชื่อเขาตั้งสมมติมาม,มันมันมีอะไรล่ะเขาตั้งชื่อสมมติมาเรียกกันใหญ่ๆแล้วก็หลงว่ามันมีนี่นี่เมื่อภาษาเกิดปุตุชนคือคนโง่ก็ไปสเสวยอาร,รมณ์ทันทีจิตจึงเกิดโลภโกรธหลงขึ้นมามันมีเท่านี้นะผู้ใดดับความโลภความหลงความโกรธความหลงได้ก็เข้าสู่พระแปร่ พวกยังให้ละลาคานุสัยถอนปฏิคานุสัยดับอวิชานุสัยลงได้ก็ดับความโลภความโกรธเขาหลงลงได้ก็ทำที่สุดแห่งทุกขเข้าสู่พระนิพพานเท่านั้นเองดรูอจากสมมติไหมล่ะผีบ้าฮะไปหลงออกว่วมันมันมีอะไรมีแต่อนัตตาหมดเนี่ย ไม่มีตัวต้นสัตว์บุคคลเขาสมมติว่าคนสมมติว่าปุกลาปัญญาตินั่นพระองค์บัญญัติเป็นชื่อบุคคลขึ้นมามาเรียกกันเฉยเฉยเราก็เลยไปถือเอาสมมติหลงสมมติเนี่ยมันไม่อะไรถ้านักปราชญ์บัณฑิตพระอริยะท่านละมิจฉาทิฏฐิได้มิจฉาทิฏฐิคือเห็นผิด เห็นของไม่มีว่ามีเขาเรียกว่าเห็นถูกหรือเห็นผิดมีไหมล่ะนั่งอยู่เนี่ยแหมเพิ่งจะมารู้พระก็เป็นบ้าพอพระเนี่ยหลงว่ามันมีหลงพระว่าพระมีจรินกินเขาสงสัยว่าพระเฉยๆนะพระไม่มีนะก้อนท่าก้อนธรรมเฉยๆนะให้เข้าใจไม่ใชี่ก็หลงว่าเรามีจริงๆนยไม่มีเนี่มิจฉาทิฏฐิมันตรงเนี่ยเห็นผิดเนี่ย พระองค์จึงให้ละสกายทิฏฐิละความเห็นผิดออกขันหาไม่มีเราไม่มีพระไม่มีแม่ชีแม่ขาวก็ไม่มีมันเป็นสมมติก่อนอนัตตาธาตุอนัตตาธรรมมาเรียกกันเฉยๆเขา้าใจไหมละ่ะมีอัตตาไหมละ่ะมีตัวตนไหมไม่มีเขามอาสมมติขึ้นมาเป็นตัวเป็นตนขึ้นมาเนี่ยนี่ยเราก็ มิจฉาทิฏฐิหลงว่าเรามีจริงๆมีไหมล่ะเขาสมมติว่าเราสมมติสัตว์ว่าคนว่าเราว่าเขาสมมติว่าพระสององค์เนรสมว่าแม่ชีแม่พามมีโดยสมมุติเท่านั้นเอามาเรียกใช้กันในชีวิตประจำวันเท่านั้นสุดท้ายมันก็คืออนัตตาธาตุอนัตตาธรรม ทำที่ไม่มีเจ้าของมีเท่านั้นเองพวกเราทุกวันนี้ไม่เห็นพระนิพพานก็มาสมมุตินี่แหละมันบังวิมุตต์เอาไว้พระอ,องค์ยังหว่าโลกบังธรรมอารมณ์บังกิตสมมุติเนี่ยบังวิมุตต์ขันห้าบังพระนิพพาน อันเดียวกันเต่ดตั้งชื่อคนนั่งชื่อเฉยๆรมก็คือทรรมชาติคือพระในพายในเองอารมณ์ก็คือนี่แหละจิตก็คือใจคือทรมันเดียวกันสมมติก็นั่งอยู่นี่แหละสมรู้สม,มสัตว์ว่าคนออถ้าดับสัตว์คนออกมามันก็เป็นอนัตตาธาตุเป็นบิมุตเท่านั้นดับขันหา ทำทั้งหลายก็รวมอยู่กายกับใจอยู่ขันหานเองถ้าดับขันหานลงได้สมมุติทั้งหลายก็อยู่นี่โลกก็อยู่นี่ดับขันหานลงได้ก็เห็นพระน,นิพพานเท่านั้นเองเอาละวันนี้พูดให้ฟังว่าเป็นอุทาหอนสอนใจให้คนโง่ทั้งหลายไปถือเอาสมมุติเป็นจริงจริงจังจั